ครับอันนี้มาที่เบิ้ลนะครับที่งานพนักานผู้จัดการเบิ้ลนะครับเป็นไงครับเป็นไงเบก็อร่อยครับรสชาติถูกปากดีครับนี่ครับนานายินดีครับโปรตีนก็กินห้างหางอันนี้เรามีเซเล็ตมาร่วมงานนะครับนี่เดี๋ยวสิบเอ็ดเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวสิบเอ็ดได้ทำเป็นกลางห้างครับกลางห้างตรงว่าโดเกียเครื่องแม่นี่ซื้อเองมันเป็นมีเซลเตอร์ไม่หม้อว่าโนใช้ซื้อใช้เองรถสับ

เรียกอะไรคระกอบได้ร mm ้านเขาไม่ายกาแฟห้อางีอะรกันเนี่ยมันนั่นแหละ